ไปนะเริ่มนะ
เออ
อ่
เริ่ม
อ่า
า
เอานี่มันโอ้โหกดสตาร์ทปุ๊บมันเขียนไว้เลยนะ Everyone ready once the game is start new player cannot join
อ้าว
ชัดเลย
แล้วเราลอง
ไม่เป็นไรหรอกตายเร็วอยู่แล้วรอบแรก
เราลองเข้าไปก่อนเดี๋ยวนั่น ผมเล่นไม่เป็นนะครับ
สาธิตสาธิต
เดี๋ยวทำไมยังได้ยินเสียงอยู่วะ
เขาไปเรียกก่อน
เฮ้ยแล้วเราชนอะไรเนี่ยแม็ก
นั่ง
จังแคทอะไรเนี่ยอุ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ใครอะ ไอตัวชมพูนี่ใครเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวเราใคร ตอนนี้คืออะไรนะ
อะไรอะ เราต้องไปหาของมาขายปะ
เออต้องไปเก็บของปะต้องไปทางไหน
นี่ไงเนี่ยเราคุยกับแท็กแมนก่อนแท็กแมนเขายิ้มให้เราใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยทำหน้าแบบจับมือแล้วก็หัวเราะ
แค่ตรงไปเลยอ่ะ เฮ้ยอ๋อนี่ไงส่ง message หาบอสไม่ใช่ป่าวว่าหรือมันคือ
อ๋อภาษาอีโมจิที่ฟังไม่รู้เรื่องอะนะ
ใช่ใช่ใช่อ่านไม่รู้เรื่อง อ่าไปไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะไปเลยไปเลย
ออกเดินทางแท็กแมนบอกว่าตอนนี้มีเงินศูนย์ไม่ได้เลย
อ่า
อ่างั้นเรา
ลองเอา 9,300
เรา คุยต่อคุยต่อ
ก็ตอบต่อตอบต่อเดี๋ยวต้องไปไหนต้องไปไหนอ๋อบอก
อ๋อยังคุยไม่เสร็จอีกเหรอ
เออ
อย่าง
บอกว่า ศูนย์มันไม่ได้อะต้องเอารถไปชนกันเออเนี่ยต้องเอารถไปชนกัน
อืม
อ่า แล้วเราต้องเอารถไปชนที่ไหนมันก็บอกว่าไม่ได้ต้องเอารถไปชนอยู่ดีเอาแสดงว่าไม่ใช่แล้วผมว่าต้องเดินต่อว่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ป่ะอันนี้มันคือแค่ส่งไอเทมไม่ใช่
คนละเรื่องเดียวกันอีกตอนนี้
วันนี้ไงเนี่ยเปิดประตู
อ๋อแค่ดึงเปิดประตูเฉยๆคือมันไปตั้งนานแล้ว
อ้าวเราถึงแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ถึง
เออ
เฮ้ยเรามี stamina โอ้โหมันน้อยยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มีของมีของมีของเนี่ยตาม500
item item
500
อ่า
เราต้องการเท่าไหร่นะต้องการ
เฮ้ยตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี
9,000 9,000
9,300
ต้องการ9,300เฮ้ยมีเงินเงินเป็นก้อนเอ้าเดี๋ยวเงินเป็นฟ่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ย 500
เฮ้ยเฮ้ยยก
เออผมไม่นำ
เฮ้ยมี
เขา
ผมไม่นำ
พันหนึ่ง
ยกเขา
ผมไม่นำผมไม่นำผมไม่นำ
มีพัน
ยกเขาเลยยกเขาเลย มีอะไรยกให้หมด ไปไปไป
เฮ้ยนี่เลยนี่เลย1,700
ยัง
1,700อ้าวแตกแล้ว
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
เอา
เอา
ไป
โอ้ยใครชนผม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่900นี่900
แตกแล้ว
โอ้ผมยกของไม่ได้แล้วผมรุนแรงผมมือแรงมือหนักกับมือหนัก
อ้าวใครเอาตัวบังวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มือหนักซะด้วย
ค่อยๆไป
เฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเอารถมา
อันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ยนี่1,600นี่1,600
ขอรถหน่อย
ฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย2,100 เอ้ยเอา
อันนี้กระดานอะไรเนี่ยกระดานอะไร
เออ
ระวังชนระวังชน
เอา
แตกแล้วอ่ะ
เออ
ไหนแหละ
ค่อยๆวางเอ๊ะ
เออเมื่อกี้ 2,000 2,100หายไปแล้วตอนนี้เหลือแค่500
เยี่ยมเลย
มีกระดานด้วยนะครับเผื่อคุณสนใจ
เราหนึ่งหายได้เลยแค่ร้อยแบบ
เฮ้ย9,000มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นดิ อ่ะสมมุติเราเอาตอนนี้ไปเสียบโต๊ะได้เลยไหมหรือว่าไม่ได้ต้องทีเดียว
เดี๋ยวนะ
ใครทำอะไรพัง ใครทำอะไรเก่ง
ยังกำลังมือเบาอยู่เบามือเบา
เฮ้ย
ราคาลงวะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเอาไปนะห้องถัดไป
มาประตูใหม่
เฮ้ย 2,700เต็ม2,700รับเต็ม
ห้องถัดไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไปไปไปอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกเดินได้
ฮะ
อ้าว
มาบุกเลย
ข้างในมีปลาหมึกอยู่อะ
ขอคนแทงหน่อยคนแทงหน่อย
เฮ้ยเหี้ยปลาหมึกมาเลย
โอ้ยเฮ้ย
แทงหน่อยมีคนแทงหน่อยมีคน
ปิดประตูปิดประตูปลาหมึกมา
จิ้มจิ้มหัว
โอเค
เราอยู่ของที่
เดี๋ยว
เปิดประตู
ประตูไม่ปิดด้วย
เอา
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาของไปคืนก่อนนะ
เอาของไปส่งเอาของไปส่ง
ดึงถอยได้
โอ้ยเดี๋ยวชน
เดี๋ยวใครรู้
มันรถ
แล้วอันนี้คือยังไม่ได้ปะ
แล้วไงวะ ต้องทำไงวะ
ว่าเราต้องรอเราต้องไปเก็บมาให้ครบ9,000นะถึง จะไปต่อได้อะตอนนี้มันไม่พอ
อ๋อ
โอ้โอ้
เอาแล้วปลาหมึกไปไหนแล้ว
ทำไมได้ยินเสียงเหมือนปลาหมึกมัน
ไอ้เชี่ยปลาหมึกมันมาวะ
กัดใครไม่ใช่มันกำลังเดินมา
มันกัดใบหยกไปแล้ว
ทำอะไรไปมันได้บ้างไหม
ประตูแม่งปิดไม่ได้ประตู
เดี๋ยวมันนั้นประโยคคนประโยคคือสีอะไรนะ
เรายังไม่มีของฟาดฟันอะ
เอาประโยคสีขาวประโยคที่ไหน
ไม่แล้วเราไม่ได้ยินเสียงเราประโยคไม่อยู่ในนี้นะประโยคหายไปไหนละ
อยู่ไกลๆฝั่งนู้นเลยอีกห้องหนึ่ง
ประโยคใครไปแล้วอ่ะ
น่าจะ
อ๋อไม่เราจะไม่ได้ยินประโยคแล้วนะว่าอยู่คนเดียว
น่าจะ น่าจะโดน <laughs> น่าจะโดนปลาหมึกกระทืบไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนหน้านี้มูลค่ามัน7,000ไม่ใช่เหรอทำไมเหลือ6,500แล้ว
ของแตกเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ของแต่ข้างใน
เดี๋ยว
สู้ไงอ่ะ เฮ้ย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 
โอ้
โอ้
เดี๋ยวแล้วผมตายคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวใครตัวขาดไปแล้ว
เฮ้ยใครตายอ่ะ
อ้าว แล้วประโยคอย่างรอด แต่กูตาย
Extracting their head
กูจะ
อ๋อเอาหัวมา
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
เออ
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มอน แม่งยิงอย่างแรงเลย
แล้วเจอหมดแล้วทำยังไงอ่ะ
ทำไม
แต่มันบอกว่ามันชุบได้แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าชุบยังไงอ่ะ
คือเมื่อกี้น่าจะต้องหลบอ่ะ
เออถ้าเราเปลี่ยน
เฮ้ย
เอาหัว EXcalibur มาแล้วแต่ว่า
นี่ เรา
อ๋อเขาเอาหัวผมไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ว่ามันต้องหาเงินครบมันถึงจะชุบคนได้หรอเข้าใจอย่างนั้น
แล้วประโยคเขารอดได้ไงวะเนี่ย
อ๋อเขาซ่อนอยู่เปล่า
ดูดิ ดูดิเขาก็ติ่มเลยดูดิคุณก็ลองกดเมาส์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันไปหาตัวประโยคได้
เอาเหรอ
เออกดเมาส์มันจะเปลี่ยนก็
อ๋อ
<laughs> อย่างติ่มเลยอ่ะดูดิ
ได้ช่วยผมด้วยผมอยู่คนเดียว
เดี๋ยวผมต้องการความช่วยเหลือ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโหมันยิงคือผมโดนยิงปาดทีเดียวตายเลยอ่ะ
มันเป็นเหมือนกบที่มีไฟบนหัวเป็น
เฮ้ยโห
ใครอยู่
แล้วสุด
ไม่แล้วนี้ประโยชน์ได้ยินเหรอวะหรือว่าประโยค
ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเราได้ยินกันเอง
ก็หลบหลบ
ไอ้
ช่วยผมด้วย
ไอ้
วิ่งไม่มันอยู่ในห้องมันอ
ไอ้ประโยคคุยกับใครเนี่ยคุยคนเดียวเหรอ
ยู่จุดเริ่มอยู่จุดเริ่ม
เออไม่
เอามันมาอีกแล้วมันกลับมา
มันน่าจะได้ยินเสียงน่าจะได้ยินเสียงเคียงปะไม่รู้ว่ะ
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ไหน
เออนั่นจะได้ยินมันได้ยินไกลๆอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
แต่ว่าประโยคกำลัง
โอ้ยฮะ
มุดโต๊ะอยู่
มันจับเสียงอะดิ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ไอตัวนี้มันได้ยินเสียงเปล่ามันก็เลยกระทืบมึง
อะไรระเบิด
ไม่
ที่มึงซ่อนอยู่
ตัวนี้เหรอไม่เหรอมั้ง
มีคนตาย
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เคยเล่น
น่าจะมีเรื่อง vision ด้วยปะจริงๆ
แต่ใบหยกอะหลบอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาเลยนะ
เอ้ยคุณไปจอประโยคอะหามากเลยวะเนี่ยโอ้โห
แล้วสุภการเขาก็พยายามชุบ โอ
อ๋อ
เ
อืม
เอาแบบสนุก
คหมด
เดี๋ยวนะแปลว่าตอนนี้เรา
มัน
เดี๋ยวรถระเบิดเลยด้วย
เหลือแค่ประโยคใช่ไหม
ของพังด้วยนั่นแหละ
เออ
แล้วตอนนี้เหลือแค่ประโยคเหรอ่ะ
สุดท้าย
ไม่เราประโยคเขาไม่รู้ว่าเขาเหลือคนเดียวนะ
เออไม่น่าจะรู้ปะ
ที่นั่ง
หรือ
ดูนับหัวแต่ละคนน่ะ
เก็บหัวคนเลย
เอ้ยมันเหมือนเลทอปะที่แบบเก็บต้องเก็บหัวเก็บอะไรไปด้วยอะ
เออ
เออเก็บซากกับ
เราค่อยๆเก็บด้วยนะ
เออ
เราไปไหนอะ
แล้วนี่มันอะไรเนี่ยเขาไปไหนอะ
จุดเริ่มไม่ใช่เหรอ
จุดเริ่มจุดเริ่ม
อ้าว
เอาหัว EXcalibur อยู่ที่โต๊ะเลยรถอ่ะ
แล้วยังไงอะแล้ว โอ้โห
ส่งหัวแล้ว
มูลค่าเหลือ4,000เอาไปแล้ว ชิงด้วย ชิงด้วยหมอนี่ เอา
ไม่ใส่รถเลย
มัน มูลค่ามันไม่ได้
มันไม่มีมูลค่า
ไปหามาเพิ่มอีก5,000น่ะ
ไม่แล้วประโยคไม่พูดอะไรเลยอะประโยค
แล้วมันกดส่งบอสได้ไหมเนี่ย
เขาไม่พูดเลย ไม่น่าได้ปะ
แล้วไอ้0/1ข้างๆคืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจ
เป็น item พิเศษ
<coughs> หรอ
ส่งครบหนึ่งรอบมั้งหมายถึงว่าแบบรอบอื่นมันจะส่งได้สามสี่รอบอะไรอย่างงี้ ด่านหลัง
อ๋อคือต้องแบ่งๆอ่ะนะแบบแบ่งเป็น5,000 5,000อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยเราไปหยก รอดนานนะเนี่ย
เออเขาเล่นคนเดียวแล้ว
เฮ้ยเซียนวะเนี่ยคนเนี้ย ตัวแบกวะเนี่ย
เออตึงๆเลยตึงๆเลย
ไม่ละไอตัวไอปลาหมึกกับไอกบนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ถึงเลยทุกคนให้กำลังใจ
เอามีสองตัวเลยเหรอ
เออนะ
ใช่มีสองตัว เฮ้ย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  2,100อันนี้
อ่าเพชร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 
อ่า
2,100 2,100
ๆโยนทิ้ง
หายไป178
เอออย่างฮาเลยวะ
เออจริงๆไม่ต้องเล่นเองก็ได้นะ
เออ เรามาดูประโยคเล่นกันดีกว่าครับเขาไม่เปิดไมค์คุยเลยเขาแบบปิดไมค์ไปแล้วคนเนี้ย
เออ
เขาหาใครไม่เจอแล้วไงเขาเจอแต่หัว
เออ
น่าจะรู้แล้วว่าคนอื่นมองไปหมดแล้วปะ
เนี่ยก็ เออ
เออ
นับหัวเนี่ย
อืม โหเราใจเย็นมากอะดูดิ
เออ ใจเย็นค่อยๆค่อยกดชิปด้วย
ราคามันเท่าไหร่เดี๋ยวชิ้นเนี้ยเฮ้ย2,000เลยเหรอ
นะ
แต่ถ้าได้เพชรเมื่อกี้ก็น่าจะพอดีนะ
แพงจัง
อีกนิดเดียว
เออก็น่าจะแบกไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่เอาลง <laughs> ทำไมถึงวางไว้อันเดียว
นั่นดิ อะไรอะสูตรอะไรอะสามเหลี่ยมคูณ
อืม
x บวก 4นะครับ
สี่เหลี่ยม <coughs> เราไม่เจอมอนได้ยังไงวะงง
เดี๋ยวเราทำอะไรกับไอ้ปลาหมึกนั้นไม่ได้เลยเหรอ
เออ
นั่นนี่แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
เออมันไปไหนแล้วเนี่ย
อ่าค่อยๆค่อยๆชิปหน่อยค่อยๆชิป
เฮ้ยเขาขายแค่3,000เอง
เออ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อะไร อะไรอะอะไรอะ
แบตเตอรี่อะไม่ใช่อ่ะเอ้ย
โอ้โห
หล่นปะหล่นเอาเอา
โอ้โห
อ่าหายไปแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ถ้า
น่าจะหนักน่าจะหนัก
มันชนทีแล้วมันหายน้อยแปลว่ามันของมันไม่แพงหรือเปล่า
อันนี้ เออ
เออเป็นไปได้
แม่นี่อันนี้แค่บินไงแค่บินแค่บิน
อ๋อวิน ก็มันดูเหมือนถังสารเคมีอะไรสักอย่างเลยวะ เรา
เออสัญลักษณ์แบบดูสัญลักษณ์อันตราย
อ๋อเราซูมเข้าซูมออกได้ด้วยไหม หรอซูมเข้าซูมออกโอเคเฮ้ยเฮ้ยครบปะน่ะ
ยัง
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยนิด
600
ชิ้น
นึง
เฮ้ยตัวแบกวะ
สุดท้าย
เฮ้ย 600
เนี่ย ไปอยู่ตัวแบกวะเนี่ย
ทีเดียวก็ครบแล้วเนี่ย หรือว่ามันต้องเป็น
เดี๋ยวกดชิปแล้วก็กดชิปแล้ว
ไอ้นี่วะมันต้องเป็นการสังเวยวะ
เออจริง
หมายมันเป็นคอนเทนต์ให้ประโยชน์เลยคนเดียว
อ๋อเดี๋ยวเลยคนเดียว
เฮ้ย
คุณจินตนาการ ในประโยคตอนนี้เลยว่าตอนนี้เป็นยังไงอยู่
<laughs>
เฮ้ยถ้าคุณเข้ามาทันตอนแรกที่ผมอยู่กับ EXcalibur สองคนอ่ะตายไปสองคนอ่ะโอ้โหฮะประโยคอย่างฮาเลย
เออ จริงฮะโคตร
เฮ้ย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 
คือโลกจัดๆอะตอนนั้นอะ
เออนี่ไงครบเลย
คิดว่าชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
อืมผมให้
ห้า
ชิ้นมันเล็กอ่ะ600
500
600พอดีพอดีไปไป
พอดีเลยเหรอ
600พอดีเลยแต่ว่าถ้าประโยคทำแตกก็เหลือศูนย์นะ
<laughs> ไม่ทำแตกง่ายขนาดนั้นหรอก
ผมทำแตกไปแล้วดิแบบไอชิ้นอะไรสักอันหนึ่งอะ
เอ๊ะ อันเนี้ยเหรอ
แรงมือหนักไปหน่อยแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่อันเนี้ยอันอื่น
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ย
มีเป็นพันเลย
เออได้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 
พันเลยเหรอ
เฮ้ยพอ
เอาว่ะเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องวางเข้าไปในถังนี่ใช่ปะ
อ้าว อ่า
ใช่มันอยู่ข้างบนก็ได้เลยมั้ง
จบ คืออะไร
เอาแล้วผ่าน
อ๋อ
อ่
time to leave
โอ
า
the tag
You and revive for
้
heals you and revive เอ้า
เฮ้ยทุกคนกลับมาแล้ว
เออ แล
เอ้อ
ว
เย
มึงรู้ไห้ม
เอะ
ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน
<laughs>
แม่งเอ้ยไอ้ปีศาจที่มันเป็นเหมือน
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมามีคนมามี
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คนมา
เนี่ยมันมีตัวอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรอะ
นี่คือมึงยินแมชกันอยู่เหรอ
ไม่แต่ว่าเลือดผมไม่มีนะตอนเนี้ย
ยังไงอ่ะ
โดนมันกระทืบ
ทำไมมันอ้วกอ่ะ
รถปาร์ตี้มา
ไม่ใช่ด้วยอ๋อ
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนี่อะไรนี่อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
อ้วกอ้วก
ออกไปรับมอสก่อน
มันเปิดมาตายเลย
เดี๋ยวออกไปรับมอสก่อน
ประโยคพวกเลย
เดี๋ยว
เออแล้วฟอร์ตี้กลับมาปะ
แป๊บนึงนะมอสนี่เข้ามาเล่นละแต่ว่าคนกำลังตายกันหมดตอนนี้
แบบเล่นติดตัวเดียวแล้ว
ประโยค
อ้าว
เออมึงเล่น tutorial ยัง
อ้าว loading แล้ว
ถามว่ากูเคยเปิดเกมนี้หรือยัง